3วันเกิดต่อไปนี้อย่าเพิ่งหมดหวังเพราะความสัมพันธ์ของคุณ ยังไม่จบ คุณกับเขาจะต้องกลับมารักกันอีกครั้ง ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและ ตัวคุณพิมพ์ต่อใต้โพสต์อวยพรให้ตัวคุณเองว่า หนูโชคดีปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดังแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดคำทำนายให้กับคุณ ปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่า3วันเกิดไหน ที่มีโอกาส กลับมา คืนดีกันอีกครั้ง และขอ คำแนะนำคำตักเตือนจากปู่ด้วย วันอังคาร วันเสาร์ วันพุธ ขอเสียงคนที่เกิด3วันนี้และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จ ปู่อยากจะบอกอยากจะเตือน คุณว่าในช่วงนี้ตัวคุณจะมีความสำเร็จมีความสะดวกสบายมีเกณฑ์การได้เดินทางนะครับอาจจะเดินทางไกลนะครับไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจนะครับจะได้ศึกษาเรียนรู้ดูใจเข้าใจกันมากขึ้น ใบที่2นะครับ ขอให้คุณหยุดนะครับในความคิดนะครับที่เดิมๆที่มีต่อกันนะครับไม่งั้นสิ่งเหล่านี้นะครับจะตามหลอกหลอนตัวคุณทั้งคู่นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราได้คุยกันมาก่อนเนี่ยมันจะย้อนกลับมาแล้วทำให้ความรู้สึกดีๆของเราลดลงลดลงนะครับหมู่เลยเตือนว่านะครับความคิดที่ไม่ดีนะครับหรือว่าอะไรที่มันยังติดข้องอะไรที่มันหมองใจขอให้หยุดก่อนนะครับแล้วก็เรามาคุยกันนะในจุดร่วมนะครับในสิ่งดีๆที่เราจะทำร่วมกันนะครับถ้าเราเอาข้างที่ไม่ดีหันเข้าหากันแน่นอนนะครับมันก็จะกลับมาในรูปแบบเดิมๆทำให้เราต้องเดินทางแยกจากกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่เหมาะไม่สมนะครับหรือว่ามันจะทำให้บรรยากาศ การครองคู่เราแย่ลงนะครับอาจารย์ก็แนะนำว่าควรจะหยุดนะครับควรจะห้ามใจให้ได้นะครับว่าเรื่องเก่าๆที่มัน เป็นประสบการณ์ทำให้เราต้องแยกจากกันอันนั้นนะครับทิ้งไปนะครับ สิ่งต่างๆต้องบอกว่าบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดแล้วนะครับเป็นราชาโชคนะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่มาร่วมกันอยู่ในครั้งนี้นะครับจะทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับราชาโชคแปลว่าสิ่งต่างๆได้มาง่ายๆกว่าที่เราคิดไว้นะครับการที่มาอยู่ร่วมกันตรงนี้นะครับย่อมเป็นบุญย่อมเป็นวาสนาต่อกันนะครับเพราะว่าการกลับมาครั้งนี้นะฮะจะทำให้สิ่งดีๆเกิดมีกับทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องเปิดใจนะครับและรับฟังนะครับกันทั้งสองฝ่ายก็จะได้สิ่งดีๆ ให้เกิดให้มีขึ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับก็จะมีคนนะครับเข้ามาพูดนู่นนี่นั่นนะครับทำให้เราแตกคอกันอีกครั้งได้นะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าการที่เข้ามาพบกันใหม่มันก็จะมีนะครับอุปสรรคต่างๆนะครับอุปสรรคโดยเฉพาะนะครับคนรอบข้างนะครับบางคนก็เชียร์บางคนก็ไม่เชียร์บางคนก็จะทำให้เรามีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เรานะครับเตรียมรับนะครับเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับพร้อมที่จะแก้ไขนะครับในการที่จะสามารถที่จะสร้างความรักและความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ยืนอยู่ ยืนหยัดอย่างยืดยาวนะครับไม่ใช่ว่าพอคบกันไปอ้าวไม่ไหวแล้วไปกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้นะครับขอให้หนักเอาเบาสู้นะครับถึงแม้ว่าคนนู้นคนนี้จะมาแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้เราหนักแน่นขอให้เรามั่นใจนะครับในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับไม่งั้นอุปสรรคเหล่านี้นะจะเอาชนะเราและสุดท้ายเราก็จะไปด้วยกันไม่ได้นะครับในตรงนี้อาจารย์แนะนำว่านะครับควรจะเตรียมนะครับพร้อมในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะเกิดที่จะมีเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่าย ปู่บอกว่านะครับต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอมเสียสละนะครับฝ่ายหนึ่งนะครับอาจจะแข็งมานะครับแรงมานะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเบานะครับเพราะว่าเราเองนะครับอย่าให้มันกระทบกระทั่งกันมากนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยที่เราได้แยกจากกันเพราะว่าทั้งคู่เก่งทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมนะครับหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คอยนะครับคอยประคับประคองนะครับความรักในครั้งนี้ให้ไปต่อได้นะครับเพราะว่าถ้ายัง ดึงดันนะครับยังหงุดหงิดใส่กันอะไรต่างๆสภาพเดิมๆมันก็จะมานะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าปู่แนะนำว่านะครับควรจะมีการเสียสละนะครับไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับอาจจะ ลดลาวาศอกลงบ้างนะครับก็จะทำให้ความรักสมหวังความรักราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เหล่านี้นะครับเป็นคำแนะนำนะครับจากปู่ที่ให้ไว้กับทุกคน แนะนำเลยนะครับ ใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุด แนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรมนะครับ ตอนนี้อาจารย์มีโปร 599 นะครับ ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกใน ดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวง วิธีทำให้คุณนะครับ ต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากกรรมเรื่องอะไรนะครับ กดจิ้มเข้าไปนะครับ ดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรมนะครับ ปีนี้นะครับครึ่งปีหลังนี้นะครับ ตัวคุณจะรวยจะรุ่งจะรอดหรือไม่รอดนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวคุณมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้เลยนะครับ